ยกมือขึ้นเถิดนา ไหว้บูชา พระรัตน ตรัย บูชา คุณพระพุทธ ที่บ ริสุทธิ์และแจ่มใส บูชา คุณพระธรรม ที่ท่านน้อมนำเชิดชูไว้ บูชา คุณพระสงฆ์ ที่ท่านดำรง พระศาสนา บูชา บิดามารดา ที่เลี้ยงเรามา จนเติบใหญ่ บูชา ครูอาจารย์ ที่ท่านบันดาลวิชาให้ไว้ บูชาอย่างนี้ จำให้ดีนะท่านเอ๋ย เตรียมตัว กราบเถิดนา ท่านที่มา ในกองทัพธรรม กราบหนึ่ง คุณพระพุทธ ที่บ ริสุทธิ์และแจ่มใส กราบสองคุณพระธรรม ที่ท่านน้อมนำเชิดชูไว้ กราบสามคุณพระสงฆ์ ที่ท่านดำรง พระศาสนา กราบสี่ บิดามารดา ที่เลี้ยงเรามา จนเติบใหญ่ กราบห้า ครูอาจารย์ ที่ท่านบันดาลวิชาให้ไว้ กราบไหว้ ให้ได้ห้าครั้ง ท่อง ให้จำหน้าท่านเอ๋ย ต่อไป ภายภาคหน้า เราจะถึงซึ่งนิพพาน เรา จะถึงซึ่ง นิพพาน